หลังจากที่ตำรวจหลายกองร้อยเนี่ยปฏิบัติการพิเศษนะครับบุกนะฮะเข้าช่วงชิงยึดพื้นที่ทำเนียบหน้าทำเนียบในเช้าวันที่สิบห้าตอนตีสี่อยู่ช่วงประมาณตีสี่ถึงตีห้าก็ล้วนแล้วแต่สรุปได้เลยว่าวันนี้เนี่ยน้องๆนักศึกษาหรือประชาชนปลดแอกแพ้แน่นอน ผิดคาดครับนักการเมืองทุกคนวิเคราะห์ผิดพลาดหมด เพราะหลังจากที่จับกลุ่มแกนนำในวันเช้าวันที่สิบห้าตีสามตีสี่เนี่ยนะครับ สิบห้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย ก็เกิดปรากฏแกะเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็คือ ไอ้แฟลชม็อบหรือว่าม็อบวันที่สิบสี่เนี่ย จากวันที่สิบห้ามีการชุมนุมที่เพิ่มมากขึ้น มีการยกระดับผู้ชุมนุมซึ่ง ผู้ที่ออกมาชุมนุมออกมากันอย่างพร้อมเพรียง จนเป็นเหตุให้เกิดการตอบโต้จากรัฐบาลคุณเห็นไหมฮะ โดยใช้อุปกรณ์รถแรงดันน้ำ ที่ผสมสารเคมีออกมาปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นแหละครับกลับกลายเป็นชนวน เพิ่มจำนวนผู้ชุมนุมให้มากหนักไปอีกทั่วประเทศหลายจุดสำคัญสำคัญหลายจังหวัดใหญ่ๆออกมาพร้อมเพรียงกันโอ้โห มาเป็นดาวกระจายทีนี้การสู้เนี่ยเป็นแบบกลุ่มโจร แต่สู้แบบเรียกร้องประชาธิปไตย เป็นการต่อสู้แบบ เขาเรียกว่าต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยกันแบบใหม่ ท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับถ้าสมมุติว่าเป็นการต่อสู้แบบสมัยก่อนท่อน้ำเลี้ยงวันหนึ่งหลายหลักหลายล้านก็ไม่พอ ในกลุ่มผู้ชุมนุมหลายหลักแสนนะครับผมกำลังจะบอกที่ผมเท้าความไปอย่างนี้ตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมเนี่ยนะ ผมกำลังจะบอกทุกคนว่าปริมาณการ เข้ามาสมทบของกำลังพลเนี่ยหรือของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกวันแล้วเพิ่มมากขึ้นในอัตราส่วนที่น่ากลัวมากๆวันหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณนับเลยจากวันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ย ไม่ได้ลดน้อยถอยลงกำลังไม่ได้แผ่วลงตามที่นักวิเคราะห์นักวิชาการนักการเมืองหลายคนวิเคราะห์ผิดพลาดหมดเลยตรรกะผิดพลาดหมดเลยกลับกลายนะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะดาวกระจายแล้วไม่มีแกนนำ ประเด็นคือวันนี้นะครับ ที่ผมจะมาวิเคราะห์แต่อารัมภบทไว้ก่อนเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่า ยุทธศาสตร์การต่อสู้การเรียกร้องประชาธิปไตยมันเริ่มมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้ว ที่กลุ่มผู้ชุมนุมผู้เรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยเรียกร้องกันมาโดยตลอดแต่แพ้มาโดยตลอดนะแพ้มาโดยตลอด เพราะว่าจุดบางทีจุดจุดก็จุดไม่ขึ้นจุดก็จุดไม่ติด แต่สิ่งที่มันประคบประหงมมันเพาะบ่มมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดผมจะบอกทุกคนให้ตั้งแต่ผมไลฟ์เมื่อตอนตอนเช้าวันนี้เนี่ย เหตุการณ์หรือแผลหรือชนวนที่มันโดนจุดมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ย สังเกตนะครับกลุ่มประชาธิปไตยเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรียกร้องในส่วนของความอยุติธรรมต่างๆมาตั้งแต่ยึดอำนาจใหม่ๆตั้งแต่ประยุทธ์ยึดอำนาจยุคคอสช.แต่ไม่ประสบความสำเร็จครับแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่กลไกของธรรมดาของโลกเขาเรียกว่า ปกติของของปกติวิสัยของโลกเลย สิ่งหนึ่งก็คือผลงานของรัฐบาลตั้งแต่ปีห้าเจ็ด การบริหารประเทศเศรษฐกิจล้มเหลวลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า และหกสิบ นี่แหละเหตุการณ์มันเพาะบ่มมันประคบประงมเหตุการณ์มันเพาะบ่มจนวันนี้มันสุกงอมเต็มที่ เศรษฐกิจอาโอเคยึดอำนาจมาไม่เป็นไรต่อสู้เรื่องการเรียกร้องรัฐธรรมนูญใหม่ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร คุณร่างรัฐธรรมนูญปีห้าเจ็ดเป็นรัฐธรรมนูญเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญครับฉบับชั่วคราวเพื่อที่จะคลอด รัฐธรรมรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบออกมา ไม่เป็นไรแต่ผลงานของรัฐบาลทุกก้าวย่างทุกเดือนทุกปีตั้งแต่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบประสบความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงและประชาชนทั้งประเทศล้วนแล้วแต่จับตามองมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดว่าฝีไม้ลายมือของรัฐบาลที่มาจากทหารเนี่ยมันจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วก็มีบาดแผลมาโดยตลอด บาดแผลรายทางมาเลยตั้งแต่การใช้งบซื้อเครื่องบินใช้งบซื้อเครื่องตรวจอาวุธ จี ที สองร้อย ใช้เครื่องใช้งบประมาณหลายหลายหมื่นล้านซื้อเรือดำน้ำตั้งงบประมาณเบิกอาวุธของกองทัพจรวด อุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆล้วนแล้วแต่ตอบกิเลสปัญหา ตอบ ตัณหาราคะของทหารทั้งสิ้น มันก็เลยทำให้ภาคส่วนธุรกิจต่างๆเนี่ยล้มระเนระนาดอย่างไม่เป็นท่า เพราะต้องเข้าใจนะครับ ว่ารัฐบาลที่มาจากทหารไม่ได้เน้นนะการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นหลักอันนี้เราต้องยอมรับ แต่กลับกลายพุ่งเป้าพัฒนากองทัพ อย่างไม่มีขอบเขตและไม่หยุดยั้ง ถามว่าจริงไม่จริงประชาชนมีบาดแผลในใจที่ประสบพบเจอมาพร้อมกันตั้งแต่ปีห้าเจ็ดว่าโอ้ห้าเจ็ดก็บริหารงานก็เศรษฐกิจล้มเหลวแต่พัฒนากองทัพแบบก้าวกระโดดอ่ะไม่เป็นไรห้าแปด จี ดี พี เงินกู้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม จี ดี พี ตกต่ำโกรทของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจตกต่ำแต่ นะการพัฒนาเทคโนโลยี เทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพก้าวกระโดดเอาไม่เป็นไรประชาชนก็เริ่มเก็บประสบการณ์เก็บบาดแผลมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเอาอีกจัดงบซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อีกเอาก็ไม่เป็นไรอีก แต่ไอสิ่งที่มันสวนทางคือเศรษฐกิจปากท้องพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ปีห้าแปด ห้าเก้าเนี่ย โทษนะฮะ โอ้ยโทษนะฮะกล้องหลุด อ่า ปีห้าแปดห้าเก้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตั้งกล้องนาทีนะเหมือนผีจะผลัก <laughs> นะครับอ่า พอได้อารมณ์อารมณ์แล้วก็ก็อย่างเงี้ย อ่ะ ปีห้าแปด คุณจะสังเกตได้ถึงปรากฏการณ์อย่างหนึ่งผมจะบอกอะไรให้นะฮะอันนี้สำคัญมากก่อนที่ผมจะไปสรุปสี่ข้อวันนี้ที่ประยุทธ์มีทางเลือกสี่ข้อขีดเส้นใต้วันวันนี้สี่ทุ่มก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นผมขออารัมภบทก่อน ผมจะบอกให้นะฮะปีห้าแปดห้าเก้าสีเสื้อจากเสื้อเหลืองเนี่ย เสื้อแดงเนี่ยเริ่มผนวกกันเป็นสีเดียว คือสีเกลียดชังรัฐบาล เกลียดชังรัฐบาลที่ เอางบประมาณแผ่นดินไปปู้ยี่ปู้ยำในการพัฒนาอาวุธ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์พัฒนากองทัพแบบก้าวกระโดดแต่เศรษฐกิจของประเทศกลับสวนทางและดิ่งลงเหวและนี่แหละครับคือแผลหลักใหญ่เลยเสื้อเหลืองถามว่าตอนนี้ก็คือประชาชนชาวไทย เสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อสีต่างๆก็ไม่มีอันจะกินกันทุกเสื้อเพราะฉะนั้นเสื้อเหลืองมาออกมาพูดมันก็ไม่เกิดความชอบธรรมเพราะตัวเองก็ใกล้จะตายประประสบนะพิษเศรษฐกิจ เกิดจากการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาตั้งแต่แรกเลยเอาพูดกันง่ายๆนะ พอปีห้าสิบเก้า หกสิบสิก็โอ้โหชัดเจนเลยตอนนี้การใช้งบแบบเต็มสตรีมและตรวจสอบไม่ได้ ตรวจสอบใดๆทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เลย ในลุงตู่รัฐบาลลุงตู่หนึ่งไม่มีและก็ทำไม่ได้ บาดแผลมันเริ่มจากตรงนั้นสีเสื้อต่างๆก็เริ่มที่จะกลืนกันเป็นสีเสื้อเดียวกัน ต่อสู้เพื่อเรียกร้องปากท้องของตัวเองต่อสู้เพื่ออะไรเพื่อความอยู่รอดของตัวเองไม่ใช่ต่อสู้เพื่อสถาบันอะไรอีกต่อไปแล้วเพราะเขาแยกออกสถาบันก็ส่วนสถาบันปากท้องก็ส่วนปากท้องวันนี้ต้องบอกนะฮะว่าประชาชนโดยรวมทั้งประเทศเนี่ยนะฮะไม่ได้กินนะกระบอกปืนเป็นอาหารไม่ได้กินนะเรือดำน้ำเป็นอาหารไม่ได้กินสไตรเกอร์เป็นอาหารไม่ได้กิน จี ที สองร้อยเป็นอาหารแต่เขา หวังเพื่อที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐบาลมาจากทหารเนี่ย พัฒนาประเทศได้ก้าวเลยเขาเอาใจช่วยเขาก็ไม่อยากให้ยุบสภาเขาไม่อยากให้เปลืองงบภาษีประชาชนในการจัดเลือกตั้งใหม่จริงไม่จริง วันนี้บาดแผลของทุกคนประสบพบเจอมาพร้อมกันตั้งแต่ปีห้าเจ็ดครับพี่น้อง ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดไล่เรียงห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกเอ็ด วันนี้ขีดเส้นตายสี่ทุ่ม หลังจากยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐหน้าทำเนียบรัฐบาลรัฐบาลเมื่อสามวันก่อน ขีดเส้นใต้เลยฮะ แล้วคำตอบของพลเอกประยุทธ์มีแค่สี่ข้อเท่านั้น ฟังดีๆฮะมีแค่สี่ข้อ ทุกคนอยากให้นะนักการเมืองนักวิชาการวิเคราะห์สิ ว่าหลังสี่ทุ่มเนี่ยบิ๊กตู่เนี่ย เขาจะมีคำตอบให้กับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ออกมาหลายแสนคนเนี่ยออกมาประท้วงเนี่ย นะให้ประยุทธ์ลาออกเนี่ยประยุทธ์จะตอบอย่างไร วันนี้ผมวิเคราะห์ออกมาเป็นสี่ข้อและไม่หนีจากสี่ข้อนี้แน่นอนนะ ไม่หนีจากสี่ข้อนี้แน่นอนและสำคัญจริงๆครับ และอยากให้แชร์ต่อๆกันไปเลยเอา เอาเริ่มเลยนะฮะข้อแรก ข้อแรกนะ สี่ข้อห้าข้ออ่ามีสี่ข้อ ข้อแรกนะครับ เอาง่ายๆเลยคำตอบง่ายๆประยุทธ์แพ้อ่ะประยุทธ์ลาออก นะข้อแรกนะครับคำตอบนะวิเคราะห์ง่ายๆหลังสี่ทุ่มเนี้ยที่ประยุทธ์จะประกาศ นะท่าทีต่อข้อเรียกร้องของ นิสิตนักศึกษา ข้อแรกคือประยุทธ์ลาออกและตั้งให้มีรักษาการแทนเก้าอี้นายกนะรักษาการแทนนะครับซึ่งรักษาการแทนไม่ต้องมองใครอื่นครับก็ประวิตรวงษ์สุวรรณ รักษาการแทนอยู่แล้วหมายต่ออยู่แล้ว ถ้าอันนี้คือข้อหนึ่งนะถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกนะนี่คือคำตอบที่จะให้น้องๆประชาชนทุกคนที่เรียกร้องหน้าทำเนียบรัฐบาล ประยุทธ์ลาออกแล้วให้บิ๊กป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณนั่งเป็นรักษาเก้าอี้นายกแทนก่อนชั่วคราว แล้วก็เปิดสภาให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามข้อเรียกร้อง อันนี้คือเขาถอยแบบสุดกูนะอันนี้คือเขาถอยแล้วนะเขาถอยแล้ว บทวิเคราะห์ข้อแรกนะ คือเขาถอยแล้ว บิ๊กตู่ยอมแล้ว ลาออกจากนายกรัฐมนตรีหลังสี่ทุ่มวันนี้ แล้วก็ประกาศ นะให้บิ๊กป้อมเนี่ยรักษาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแทนก่อน แล้วเปิดสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ส่วนหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันนี่เป็นการรักษาสภาพของรัฐบาลเอาไว้ เป็นการตอบโจทย์และผ่าทางตันข้อเรียกร้องของเด็กนักศึกษาถือว่าถอยคนละก้าว ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้บอกเอาไว้คือถอยคนละก้าวอ่ะอ่ะผมลาออกก็ได้แต่พี่ใหญ่ผมเป็นนายกแทนเพราะฉะนั้นองคาพยพรัฐมนตรีเหมือนเดิมแต่แก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขข้อไหนได้บ้างว่ากันไป อาจจะได้ไม่เต็มที่คุณเรียกร้องก็ว่ากันไปอันนี้คือข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งบทวิเคราะห์ข้อหนึ่งอ่ะข้อที่สองไปกันเร็วๆเลยนะฮะ ข้อที่สองหลังจากข้อเรียกร้อง สี่ทุ่มวันนี้ที่พลเอกประยุทธ์ จะให้กับ นะคณะที่เป็นคณะราษฎรหกสามเรียกร้องมาเนี่ย คือประยุทธ์ลาออกเลย ลาออกไปเลยนะครับลาออกไปเลยไม่มีการตั้งนะใครรักษาการแทนแล้วก็ยุบสภา ยุบสภาไปเลย จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ตามข้อเรียกร้องตอบข้อเรียกร้องหมดทุกอย่างอันนี้คือถอยแบบสุดซอยเลยนะ คือประยุทธ์ถอยแบบสุดซอยเลยอันแรกเนี่ยถอยแต่ไม่สุดก็คือให้ประวิตรรักษาการแทนข้อที่สองลาออกนะลาออกเลยแก้ไขรัฐธรรมนูญยุบสภาตามข้อเรียกร้องถอยแบบสุดซอยสุดเกียร์ ฮะจะเอายังไง เพื่อที่จะปกป้องสถาบันเขารักสถาบันไงเพราะว่าถ้าประยุทธ์อยู่ต่อเนี่ยสถาบันก็จะแย่เพราะทุกคนน่ะเริ่มพุ่งเป้าไปที่สถาบันว่าให้ปฏิรูปสถาบันไม่ใช่ล้มล้างสถาบัน เพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ยเป็นการถอยแบบสุดซอยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้ บทวิเคราะห์ข้อสองไม่น่าจะเป็นไปได้ครับนะเอาข้อหนึ่งแล้วนะฮะใครดูไม่ทันนะย้อนหลังไปดูนะครับ คำตอบของพลเอกประยุทธ์ที่น่าจะตอบมีอยู่สี่ข้อจริงๆนะ ข้อที่สามครับพี่น้อง นะ ให้มีนะจัดให้มีนายกพระราชทานแล้วดำเนินทุกๆอย่างดำเนินราชการบริหารราชการแผ่นดินเหมือนเดิมแต่ให้มีนายกพระราชทานเกิดขึ้นซึ่งเป็นความประสงค์จากรัชกาลที่สิบเพื่อที่จะนะ ทำให้ประเทศชาติเนี่ยมันอยู่กันอย่างสงบสุขเออนะครับอยู่กันอย่างสงบสุขสักครู่นะบอกแบตเตอรี่ต่ำ อ่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่สามนายกพระราชทาน ซึ่งเอาแล้วล่ะกลุ่มผู้เรียกร้องเนี่ยเขาก็บอกปฏิเสธมาก่อนหน้านั้นแล้วว่าถ้าเป็นนายกพระราชทานคำตอบที่สามเนี่ยก็คงจัดเซโนก็คงไม่แล้วล่ะเพราะเราไม่เอานายกพระราชทานเราต้องการนายกที่มาจากเสียงของประชาชนอ้าว ข้อที่สามเป็นคำตอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวิเคราะห์กันอย่างลึกๆให้มีนายกพระราชทานดูแล้วสำหรับพลเอกประยุทธ์คือทางออกที่โอเคแล้วล่ะ กล้ำกลืนที่จะเป็นทางออกที่แบบ สุดท้ายแล้วเอาแบบนี้ดีกว่าเอาของตัวเองมานะเอาอาจจะเอาคนใครก็ได้ นะองคมนตรงองคมนตรีหรือใครก็ได้มาเป็นนายกพระราชพระราชทานก่อน มาบริหารราชการแผ่นดินแทนพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ก็รอดแล้วครับก็เพราะอะไรก็พวกเดียวกันเนี่ยมานั่งบริหารราชการแผ่นดินคดงคดี เหมืองทองอัคราหรือคดีต่างๆก็ยังคงไม่ต้องดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะพวกตัวเองมานั่งเป็นนายกพระราชทาน ซึ่งนายกพระราชทานเนี่ยกลุ่มราชราษฎรเนี่ยหกสามเนี่ยคณะราษฎรไม่เห็นด้วยโดยสิ้นเชิงซึ่งอันนี้ผมมองแล้วไม่ตอบโจทย์คำถามไม่ตอบโจทย์ความต้องการของคณะราษฎรหกสามก็แล้วกันเออคำตอบที่สามแล้วนะที่พลเอกประยุทธ์เขาจะให้กับข้อเรียกร้องหลังสี่ทุ่มวันนี้หลังสี่ทุ่มวันนี้นะครับเออผมวิเคราะห์เป็นข้อๆกันเลยทีเดียวเป็นการวิเคราะห์การเมืองวิเคราะห์คำตอบของพลเอกประยุทธ์หลังสี่ทุ่มนะฮะเอาข้อที่สี่ครับ มันมีไม่มากไปกว่านี้หรอกครับพี่น้องข้อที่สี่คือ ยึดอำนาจ ปฏิวัติรัฐประหารเลยยึดอำนาจเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะเขาจะไม่ยอมอะไรเลย สุดท้ายเกิดการ เกิดการต่อสู้กัน เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้น เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมสุดท้ายยึดอำนาจครับ อันนี้คือคำตอบที่สี่เลย คำตอบที่สี่เนี่ย ซึ่งเป็นคำตอบที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่อย่างใดเลยพลเอกประยุทธ์ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่สุดท้ายคำว่ายึดอำนาจเนี่ย ผมบอกพ่อแม่พี่น้องเลยนะ ถ้ายึดอำนาจเมื่อไหร่โดยบิ๊ก บิ๊กบี้ใช่ไหมผมจำไม่ผิดผบ.ทบ.คนใหม่ พลเอกประยุทธ์ลอยลำเลยครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ถ้าขืนยึดอำนาจเนี่ยรัฐประหาร ไอ้คำว่าบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวแล้วเป็นหนี้อยู่ประมาณกี่ล้านล้านเนี่ยพลเอกประยุทธ์โดนล้างหน้าไพ่หมดเลย เหมือนยกภูเขาออกจากอกยกภาระอันหนักอึ้งออกจากอกของพลเอกประยุทธ์เลยทีเดียว เพราะคณะที่กับไปไปยึดนะยึดอำนาจรัฐประหารเนี่ยก็เป็นทหารเพราะฉะนั้นทหารกับทหารไม่เอาผิดกันอยู่แล้ว การบริหารแผ่นดินเนี่ยบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาจนถึงปีหกสามเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่โดนล้างล้างหน้าตักพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องรับผิดชอบ ลอยลำคดีเหมืองทองอัคราคดีต่างๆประยุทธ์ก็ไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะ เนี่ยคณะยึดอำนาจเข้ามา แต่งตั้งตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ แล้วก็เช่นเดิมครับเช่นเดิมกับปีห้าเจ็ดเลยรัฐาธิปัตย์ก็คือบริหารราชการแผ่นดินแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ใช้ม สิบสี่เหมือนเดิม มีดาบอาญาสิทธิ์อยู่ในมือ ใครขวางจับเข้าคุกยิงเป้าได้ไม่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้น ข้อที่สี่เป็นอาญาสิทธิ์ที่เป็นไม้สุดท้ายที่พลเอกประยุทธ์จะเลือกใช้ แล้วข้อที่สี่นะครับ เขาคุยกันหลังมุ้งพวกเราไม่สามารถทราบได้นะว่าเราเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์หนึ่ง สองหรือสามหรือสี่ซึ่ง ต้องอย่าลืมนะครับวันนี้เราออกมาต่อสู้ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยส่วนเขาจะให้หรือไม่ให้อยู่ที่เขาจะจัดการเราตามข้อเรียกร้องตามคำตอบที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้สี่ข้อ ถ้ายึดอำนาจเมื่อไหร่นะฮะผมดูแล้วไม่เหมือนกับปีห้าเจ็ดอย่างแน่นอนครับ เพราะยึดอำนาจปีหกสามเนี่ยผมคิดว่าการต่อต้าน ประชาชนทั้งประเทศลุกฮือแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะครับกลุ่มผู้ประท้วงที่ลุกฮือกันทั้งหมดเนี่ย มีท่อน้ำเลี้ยงต่อให้จะตรีทาทับกันเป็นสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีเขาก็อยู่กันได้ เพราะเขาพร้อมที่จะออกมาตลอดเวลา นะครับและท่อน้ำเลี้ยงก็คือพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่เขา ผู้ปกครองเขาที่ให้เงินค่ารถให้เงินค่าอาหารไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการประท้วงเนี่ยรัฐบาลมีแต่เสียหายครับ เกิดการยึดอำนาจรัฐบาลจะมีแต่เสียหายเพราะผมดูแล้ว คณะราษฎรหกสามไม่มีเกียร์ถอยหลังแล้วไม่มีเกียร์ อา แล้วเอาพูดกันง่ายๆอย่างนั้นเถอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าผมพูดกันอย่างเงี้ย ประเมินตามสถานการณ์อย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนฉลาดนะ แล้วรักชาติบ้านเมืองจริงๆรักสถาบันจริงๆไม่ต้องการให้มีการเลยเถิดถึงสถาบันมากไปกว่านี้ พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกตามนี่เลยฮะตามข้อสองที่ผมวิเคราะห์ไปก็คือลาออก จากนายกรัฐมนตรี นะแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญยุบสภา จบฮะผ่าทางตัน ไอ้คนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันสองฝ่ายระหว่างเสื้อสีแต่ละสีเนี่ยก็จะจบสิ้น ปัญหาบ้านเมืองก็จะจบลง เศรษฐกิจก็เริ่มฟื้นฟูกันไป มีรัฐธรรมนูญที่เป็นกลาง เปิดการเปิดสสรทำประชามติใหม่ แล้วก็หยิบยกรัฐธรรมนูญชุดใหม่ขึ้นมาใช้ก็จบแล้วปัญหาก็ผ่าทางตันวันนี้ผมถึงบอกไง พลเอกประยุทธ์จะเลือกอะไร
กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด